สองธันวาหกแปดค่ะ กินข้าวกินปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มาพบปะแฟนๆอีกเช่นเคยค่ะขอบคุณหลายๆที่แฟนๆอ่าให้การต้อนรับสนับสนุนมานะคะ ก็มื้อนี้นะคะก็อืมนำของดีมาฝากคือเก่าแต่ว่าก่อนสิเว้าก่อนสิจาก็มาฟังเพลงกันก่อนกันละกันค่ะมาฟังลำอ่าจากพิมพ์ใจที่แฟนๆคอมเมนต์เข้ามานะคะก็ขอขอบคุณ เอ่อหลายๆท่านบ่ว่าสิเป็น เอ่อที่ลืมบ่ได้ค่ะก็คือพี่เรียนพี่ใหญ่ของเฮาเมื่อเช้านี้น้องดากับ อ่าโทรมาหาอีกต่างหากนะคะบ่ว่าสิเป็นน้องดาน้องลาเดือนเพ็ญอำนวยพร แล้วก็ผู้นั้นผู้นี้แน่นะคะรู้สึกว่าสิแฟนๆที่พิมพ์ใจยังบ่ทันได้ตอบก็เยอะแยะเลยทีเดียวค่ะลางเทื่อเพิ่นก็ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษมาพิมพ์ใจก็ เอ่อจำบ่ค่อยได้ปานใดนะคะก็ขอโทษขออภัยเอามาฟังตามที่ขอมากันแล้วกันค่ะ สาวกาฬสินธุ์ค่อยคู่ค่ะ อันนี้ฟังเสียงฟ้าห้องปังเปิดปองประตูหิน สาวกาฬสินธุ์รอคอยสิจ้อยตายโอ้โห แต่คอย สู้ การหฤดูฝนคึมลองปอคุมอาณาเขตสังเกตฟ้าฟ้าห้องบัดไข่ทางเออคือคือคือว่าป้องแปว โหราศาสตร์บอกไว้แล้วมือสามคำเดือนสามยามนี้ฝูงเช้านาได้ที่ใจฟังฟ้า และฝนมาเหนือหรือมาใต้หรือทางบนมีเก่าปอง และสาวลำเปล่านอนคองไผสิพายสร้าง คันทาง คนว่าคนตอง นกกระทาห้องว่าตักตอหอกอตักตอกอฟังพอพอคือมันจอมวย ใส่ ละอกยำลงขุดไข่มือแตกลายจนว่าดาน และเสียได้เด้ เสียได้สู้เด้อต่างบ้าน ผู้ไปเอ คือแล้ว บอกควางหลัง บัวลอยวางโอ้ยโอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ โอ้ย ละนะ คอยเฝ้าคอยน้องคอยพี่จะมา คอยพี่ยา เมื่อนั่งต้นยาคอยฝนอย่าห้ามพี่ไป พี่ยังบอกว่าจะมา คำสัญญาน้องยังอุตส่าห์คอยทนสาวกะสินน้ำดำ ชอกช้ำจีหน เพราะชายกระร่อนใจจะวอนเวียนวนจากไปบ่ดนเจ้าก็ลืมคำมัน น้ำตาหยดไหลหัวใจ มันสั่นนับคืนนับวันพี่จะกลับมาเยือนให้เป็นเพื่อนทำนาทำไรยามไกลจากเหลวตกลงเจ้าว่าหัน วันเราคืนเลยเราเป็นเดือนเดือนไกลเป็นปีสร้างมันแนวเขื่อนเดือนปีปีนใจยังคือเก่านางยังหักเก่าว่ามีมือห่างเคย เราเคยรักกันให้มันใส่สัมพันธ์ผูกรักจากใจสร้างละไปจะสร้างน้องละไป แก้มสาวบ้านดงบ้านป่าแต่งหน้าตาก็บ่สวยวิไล ตื่นเช้ามามุ่งหน้าที่ทำไร น้ำหอมกิโลฟงจูงใจไม่เคยได้ใส่เพราะไม่มีเงิน จอนจอนจอนมันจนจึงหน้าตะนอง แหกปากร้อง จนเสียงแข็งลำคอสาวกะสินคนยากลำบากยิ่งน้อม เขาคงมีมาไปปะเนาปะนอลืมคนเฝ้ารอ มอนนอนเศร้า เก็บช้ำเพียงไหนฟ้าคืมที่ไรนั่งคอยจับเจ้าเอาหรือไม่เอาพี่ไม่ส่งเข้ามาคนไปหน้าคะนิ่งหลังบางไปคนไปหน้าคะนิ่งหลังบางไปไฟคอยใส่เจ้าคอยจินแล้วเขาบ่ลง คงทานามตามทาลำป่าเฮาบ่าวสามีแฟนยังคุยกันจุยเขาคุยหยอกล้อกันเล่นเรานี่ไปเลยเมื่อละน้ำตำใจ น่าอิจฉาจริงแท้ ตะแลรักยิ่งยิ่งใหญ่แต่เรายังห่วงอยากใหญ่ห่วงคนจากไปไม่หวนขึ้นมา น้ำตาที่มันไหลพรากใจลำบากทุกทรมาหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดน้ำตาเหมือนดักว่าฟ้าแกล้งลงทัน ใจคนนั้นบ่ได้เอาทองคำมาปั่นมาหล่อมังสังกะดอสิโทรใดสำใด ฟ้าห้องไกลคือรังเขาจะเพราะว่ากลับขึ้นมานางซึมนอนเสือ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะจังสี่ล่ะลำบ่มีปีมีแค้นเนาะพี่น้องจักสิขึ้นเสียงใดกันแน่ลางเที่ยก็ เกือบสิบ่รอดนะคะลางเที่ยเอ่อเพราะฉะนั้นนะคะขอบคุณแฟนๆยังทนอ่าเป็นแฟนให้การอ่าต้อนรับคอมเมนต์เข้ามาแม่ตั้งแต่ประเทศอินเดียพุ่นเด้ค่ะเพิ่นยังมาขอเป็นหมู่พิมพ์ใจอยู่นะคะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณกาแฟ ฮอมคอฟฟี่กาแฟดีมีคอลลาเจนมีไฟเบอร์มีสมแขกมีถั่วขาวมีใบแป๊กกล้วยแถมด้วยแอลคานิทีนค่ะพี่น้องแฟนๆอยากได้ก็อย่าลืมโทรมา ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ หก แปด เก้านะคะ ศูน หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่หกแปดเก้านะคะหรือว่าแฟนๆที่คอมเมนต์เข้ามาใต้รายการนี้นะคะกำลังเบิ่งกำลังชมกันอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็อยากได้หลายอยากได้น้อยนะคะพิมพ์ใจกสิบอกทางห่างเพิ่นเอง บุญจันทร์พันนีค่ะหรือว่านายห่างวุฒิชัยกล้าขยันค่ะ รับรองประกันคุณภาพทุกอย่างนะคะ ได้ไว้ตามใจสั่งนะคะก็ขอขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับมานะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะใกล้มือใกล้วันเข้ามากันแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบธันวาหกแปดกลางคืนค่ะ บ้านศรีวิไล ตำบลขามเปียอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพิมพ์ใจรุ่งโรจน์เพชรธงชัยนะคะขอบคุณครู อ่านารินเจ้าภาพนะคะเพิ่นกะ ให้การต้อนรับหรือว่าเรียกใส่เรียกหาพิมพ์ใจอาจารย์เลี้ยนผ้าเพิ่นผ้ายาวนะคะวันที่ยี่สิบธันวานะคะ วันที่ยี่สิบสองธันวานะคะพิมพ์ใจก็สิได้ไปเยี่ยมน้องนงนะคะน้องดาน้องสาวหลาทางกำหน้าเสียกพุ่นเด้บ่แม่นไกลๆนะคะหลังจากที่พี่นิดสาธิตทองจันทร์เพิ่นจากไปเพิ่นก็เลย สิมีบุญทำบุญทำกุศลไปให้นี่ล่ะคนเฮาความดีนะคะเท่านั้นที่ ยั่งยืนที่อยู่ได้นะคะถึงแม้ว่า วงการนี้จากสาธิตไปแล้ว แต่น้องดาก็ยังเป็นหมู่เป็นพวกเป็นน้องเป็นนุงไปมาหาสู่ทักทายกันตลอดนะคะเขาเป็นคนดีมากๆอัธยาศัยเยี่ยมเยี่ยมที่สุดเลยนะคะถือว่า พิมพ์ใจเองก็ฮักและก็ ลูกๆหลานๆหลายท่านด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็นคนมีตั้งแต่ได้รับการศึกษามีแต่คนมีความรู้นะคะกับบ่ลืมผู้นั้นผู้นี้พิมพ์ใจถือว่าครอบครัวดีมากๆเลยบ่แม่นย่องนะคะ กับมื้อนั้นก็สิได้พบกับ ศิลปินหลายท่านด้วยกันค่ะคิดว่า ทุกสารทิศก็แล้วกันล่ะค่ะที่ไปหาเพราะว่าพิมพ์ใจเองก็เป็นผู้หนึ่งซึ่งได้รับเกียรติจากน้องดานะคะก็ขอขอบคุณนะคะพบกันนะคะแฟนๆแถวนั้นนะคะไปเบิ่งงานใหญ่นะคะ อาผ่านไปนะคะมือวันที่ สิบเจ็ดมกราค่ะสิบเจ็ดมกรานี่ก็อยู่ที่กลางคืนนะคะเต็มวงอาจารย์เลี่ยนผ้าเพลินนะคะบ้านพรหมจรรย์ตำบลโคกกกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะแถวโพนทองหนองพอกแถวร้อยเอ็ดเฮ้าเนี่ยค่ะต้อนรับพิมพ์ใจแก้มนภาลุ่งโลดสมแล้วนะคะคนจังหวัดเดียวกันเชียร์กันโอ้ยสุดยอดค่ะแล้วก็ปะทะกับน้องแก้มนภาอีกเด้ พ่วงคู่กันไปเย่กับน้องนะคะก็ขอขอบคุณแฟนๆนะคะอากาศก็สิบ่หนาวปานใดหรอกค่ะ ก็เตรียมตัวไว้กันแล้วกันนะคะพบกันแท้แน่นอนนะคะอ่ะบัดนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะแฟนๆผู้ละคนเพิ่นก็ว่าเออเอาก่อนล่ำอ่าลองล่ำล่าให้จักก่อนแน่นะคะเลียงล่ำล่าล่ำเอ่อบ่ล่านี่กะ พิมพ์ใจเองกะถือว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ย่องพิมพ์ใจมาว่าเอ่อยอมรับอีหลีนะคะพิมพ์ใจนี่เก่งเบิดทุกแนวโอ้ยจักว่าสิว่าเก่งหรือบ่เก่งก็ได้พ่อปูปูปลาปลานี่ล่ะค่ะล่ำลองล่ำเพิ่นล่ำเดินล่ำทุกอย่างนะคะพิมพ์ใจล่ำนะคะก็แฟนๆก็ย่องมานะคะก็ขอขอบคุณหลายๆเอ่อดีบ่ดีก็อดสาฟังเอาเนาะล่ำได้แต่บางคนก็ว่าเออบ่ม่วนม่วนบ่ม่วนอดสาฟังเอาตัวคนหักกัน <laughs> อามาฟังลำลากันละกันค่ะ แฟนแฟน เออโอ้โอ้โอ้ เอ้ย ละแฟนแฟนเอ๋ย ได้เวลานาฬิกากำหนดให้ หมอลำสาวซื้อพิมพ์ใจ ขอลง ไว้ไว้สากอน แล้วคุณแม่เอ๋ยขอเวลาไปพักผ่อน ละงานต่อไป เจ้าภาพรอ อยู่ข้างหน้าขอลา ท่านดอกไว้ลง กราบขอบคุณท่านคณะกรรมการ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกผู้จัดหา และให้พิมพ์ใจมาฉลองสิท่องจำบุญคุณท่าน ละอ่อนซ้อนเด อ่อนซ้อนงานวันนี้ และมีแต่ผู้ใจดี ฟังลำแล้วให้สดชื่น ละงานกลางเว้น หรือว่างานกลางคืนสำบายใจได้ทุกท่านให้มี ขันเลื่อนยศสูง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมมาตรมุ่งคุณพ่อแม่ให้แลหิง ละคุณบิดา ละปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมมาตรมุ่งคุณพ่อแม่ให้แลหิง คุณพระศรีอริยะเมตไตโยพร้อมนะโมพุทธายะชนะมารเอ้ยบรรดาลช่วย ละให้สดสวยกายวาจาทั้งใจพร้อม ให้คนหักคนหอม มีความพร้อมเบื่อทุกเออเออ อย่าง ละมรดกต่างต่างพร้อมครอบครัวลูกและเต้าให้มา เข้าห่วมหักแพง เข้าในหน้าแย่งแรงฟ้าฝนส่งความสมบูรณ์ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญา ยามส่งขายราคาเพิ่ม ละให้บุญเสริมให้บุญอยู่ขั้นละพระราชการครูใกล้สูงยิ่งทางตำแหน่ง และปรารถนาสิ่งใดขอให้สมมาตรแม่งคุณคุณ เจ้าอย่าสลือ และกราบขอบคุณเด้อแฟนเอ๋ย และยามมานี้ไกลแล้ว ให้มีแนวได้เป็นห่วง และขอให้สุขทั้งปวง ลาคุณพระศรี ลาคุณพระคุณพระศรีโอ้ยขอโทษ <laughs> ขอโทษค่ะไปอีกสามก่อนแล้ว <laughs> จังสี่ละว่าได้เบิ่งก่อนนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะ แม้นว่าตั้งสามก่อนลวดเนาะค่ะพี่น้องแฟนๆได้ <laughs> ได้กำไรนะคะได้กำไรที่พิมพ์ใจพิมพ์ใจก็บอกแล้วว่าล่ำนะคะพิมพ์ใจก็บ่ค่อยเก่งล่ำลองล่ำล่านะคะอันใดผิดอันใดถูกก็ค่อยว่ากันเอ่อถนัดกันคนละแนวดอกพี่น้องบ่แม่นว่าสิเก่งไปเบิดทุกอย่างนะคะแต่ว่าคนอื่นย่องพิมพ์ใจก็ยังภูมิใจขอบคุณหลายๆแต่พิมพ์ใจเองก็ฮู้ตัวเองดีคือกันค่ะว่าสิ่งใดที่ไปได้สิ่งใดที่ไปบ่ได้มันก็มีมันบ่เต็มร้อยเบิดทุกคนค่ะ มันมีขาดตกบกพร่องกันแน่ทุกคนล่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับสนับสนุนแต่อย่าลืมนะคะอย่าลืมของดีที่พิมพ์ใจฝากไว้กันแล้วกันนะคะสั่งมาจากได้หน่อยได้หลายตามที่ว่าคันได้น้อยกล่องก็ในราคาเต็มก็คือร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะแต่ว่าคันเอาส่วนหลายก็ส่งฟรีไปจังซั่นล่ะค่ะเออสิถามว่าพิมพ์ใจได้กำไรได้นั่นได้นี่บ่บ่ค่ะแต่พิมพ์ใจเป็นคนเอามากินแล้วรู้สึกว่าอ่าพิมพ์ใจพอใจในกาแฟ อ่าของฮอมคอฟฟี่ของเฮาพิมพ์ใจก็เลยบอกต่อนะคะ บอกต่อกันไปว่าเอ่อราคาก็ย่อมเยานะคะราคาก็บ่แพงจนเกินไปแล้วก็เอ่อกินดีนะคะขาดบ่ได้เลยพิมพ์ใจยอมรับนะคะก็ขอขอบคุณแฟนๆหลายๆนะคะก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันค่ะมื้อหน้าพ้อกันใหม่นะคะเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ก่อนลังมือก็บ่พร้อมพี่น้องกินข้าวอิ่มมาใหม่ๆก็ เอ่อเทิงสิไปธุระแน่นะคะมื้อนี้ฟ้าวฟังอีหลีนะคะก็ขอโทษขออภัยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะ